สวัสดีครับ ผมนายชนะกิจ พวงอินทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทัพหลวงประธานสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดครับ เกมวันนี้ก็เป็นเกมคุณภาพที่ผู้ชมสนุกนะครับ คือเราต้องยอมรับว่าทัพหลวงยูไนเต็ดนั้นอยู่ในลีกที่ต่ำกว่าอยุธยายูไนเต็ดแต่ว่าพวกเราก็พยายามทำการบ้าน แล้วก็ต่อสู้กับทีมระดับ 2 ของไทยลีกนะครับจ่าฝูง เราถือว่าเรา ได้ประสบการณ์อันล้ำค่าในวันนี้นะครับ ก็ ชื่นชมเด็กๆของเรานะครับที่เล่นตามแท็กติกแล้วก็ พยายามต่อสู้ ในเกมการแข่งขันที่ได้ฝึกสอนกันมาที่ได้ซ้อมกันมานะครับ แล้ววันนี้ก็ผลออกมาเป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถจะไปต่อได้ทำให้เราได้พ่ายต่ออยุธยาไป 4-2 แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดของทัพหลวงยูไนเต็ดแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนที่อยู่ในทีมทัพหลวงครับ
ครับผมเนี่ยเราได้มีการวางแผนหรือเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเราก็ได้ดูอยุธยาเล่นนะครับ เราก็รู้ ทราบอยู่แล้วว่าฟุตบอลของเราด้วยศักยภาพของนักเตะไม่ว่าจะเป็น basic ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพนักเตะนั้นเราเป็นรองทุกด้านนะครับ สิ่งที่เราบอกนักเตะคือเราต้อง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เราต้องก้าวข้ามความกลัวนะครับ แล้วก็ ขยันมากกว่าคู่ต่อสู้ แล้ววันนี้ ครึ่งเวลาแรกเนี่ยเราค่อนข้างที่จะไม่ได้ตามเป้า แต่ครึ่งเวลาหลังเราเดินเกมโดยที่ ปราศจากความกังวลหรือว่าความกดดันก็ทำให้เกมออกมาดี แล้วก็วันนี้ก็เป็นผลที่ท่านได้เห็นนะครับ ว่าเราก็สู้อย่างเต็มที่สุดความสามารถครับ ขออนุญาตขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวทัพหลวงหรือว่าชาวนครปฐมที่เดินทางมาสนามกันวันนี้ค่อนข้างหนาตานะครับ ก็ต้องขออภัยที่เราไม่สามารถจะไปต่อได้ แต่ก็ขอขอบคุณที่ให้เสียเวลามาดูพวกเรามาเชียร์พวกเราส่งเสียงเชียร์ตลอด 90 นาที แล้วก็หวังว่าในอนาคตก็จะให้การช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนทีมทัพหลวงยูไนเต็ดต่อไปขอบคุณครับ
มาเชียร์ทัพหลวงยูไนเต็ดพวกเรามารวมกันเชียร์พวกเราพี่น้อง